เคยเจอกันไหมแบบว่าคนใกล้ตัวนี่แหละ แต่คำพูดหรือการกระทำมันเอ่อไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่
อืม มีอยู่แล้ว
เรื่องจากชาดกวันนี้อาจจะให้มุมมองอะไรบางอย่างนะ เริ่มจากเรื่องสะใภ้คนหนึ่งในบ้านเศรษฐีใหญ่เลย ที่แบบเข้ามาแล้ววุ่นวายมาก
ใช่ การคุยกันวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสุชาตาชาดกนะ จากเอ่อชาดกห้าร้อยชาติ
ทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าภรรยาเจ็ดแบบ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม แล้วก็ดูบทเรียนจากนางสุชาดาสะใภ้คนที่เอ่อตอนแรกดูร้ายๆหน่อย
เป้าหมายก็คือ อยากเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ ผ่านคำสอนโบราณนี่แหละ โดยเฉพาะบทบาทคู่ครองนะ แล้วก็ชวนคิดเรื่องพฤติกรรมว่ามันส่งผลยังไงบ้าง
อืม น่าสนใจ
เอาแหละ เริ่มที่เมืองสาวัตถีเลย ในบ้านของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี
มหาเศรษฐีเลยนะท่านนี้
ใช่ เศรษฐีท่านรับนางสุชาดา น้องสาวนางวิสาขานั่นแหละ มาเป็นสะใภ้แต่เรื่องมันไม่ง่ายไง นางคือถือตัวมากว่ามาจากตระกูลใหญ่
อ๋อ ใช่ใช่
ไม่เคารพใครในบ้านสามีเลยนะ ทั้งพ่อปู่แม่ย่า เออ แล้วยังดุดด่าเฆี่ยนตีทาสเสียงดังลั่นบ้านเลย แบบตะโกนว่าพวกแกมันชั้นต่ำไม่มีวันได้ดีหรอก อะไรแบบเนี้ย
โอ้โห แรงนะ
จนเสียงดังไปถึงพระพุทธเจ้า ตอนท่านเสด็จมาฉันภัตตาหารที่บ้านพอดีเป๊ะ
อืม ต้องเสริมนิดนึงนะ ว่าชาดกเนี่ย คือเรื่องเล่าอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ใช้สอนธรรมะ
ใช่ใช่
แล้วบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ไม่ใช่บ้านธรรมดานะ ท่านเป็นมหาอุบาสกคนสำคัญเลย เป็นผู้สนับสนุนหลักของพุทธศาสนา การที่เรื่องเกิดในบ้านท่าน มันก็เลยยิ่งเอ่อน่าสนใจ
นั่นสิ พอเศรษฐีทนไม่ไหว ก็ไปกราบทูลเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้า พระองค์เลยให้นางสุชาดาเข้าเฝ้า
อ่ะฮะ
แล้วก็ตรัสถามเรื่องภรรยาเจ็ดประเภท ก่อนจะทรงอธิบายให้ฟังว่ามีแบบไหนบ้าง
อืม มีเจ็ดแบบก็คือ หนึ่ง. วัฒกาภริยา เหมือนเพชฌฆาตเลย จ้องจะทำร้ายสามี
ฟังดูน่ากลัวนะ
สอง. โจรีภริยา เหมือนโจรคอยล้างผลาญสมบัติ สาม. ไอยาภริยา อันนี้เหมือนเจ้านาย คือทั้งเกียจคร้าน กินจุ ดุดด่ากดขี่
แบบที่สามเนี่ยไอยาภริยา เหมือนเจ้านายนี่มันช่าง เอ่อ เป๊ะกับพฤติกรรมนางสุชาดาตอนแรกเลยนะ
ใช่เลย เกียจคร้าน ดุด่า กดขี่คนอื่น
ตรงมาก
สี่. มาตาภรยา เหมือนแม่ คอยดูแล ห่วงใย รักษาทรัพย์สิน
อบอุ่นขึ้นมาหน่อย
ห้า. ภคินีภรยา เหมือนน้องสาว เคารพยำเกรงสามี หก. สขีภรยา เหมือนเพื่อน อยู่ด้วยแล้วสบายใจสินเสมอกัน
อันนี้ดีนะ
และ เจ็ด. ทาสีภรยา เหมือนทาส คืออดทน ไม่โกรธตอบ ยอมอยู่ในโอวาท
ถ้าสี่ภริยาเหมือนทาส
ใช่ และที่น่าสนใจคือผลที่ตามมานะ พระพุทธองค์ตรัสว่า สามแบบแรกน่ะ เป็นพฤติกรรมที่นำไปสู่เอ่อความทุกข์ หรือทางธรรมก็คืออบายภูมิ
ตกนรกว่างั้นเถอะ
ทำนองนั้น ส่วนสี่แบบหลังนำไปสู่ความสุขความเจริญ หรือสุคติภูมิ
ไปสวรรค์
อืม มันชี้เห็นผลของการกระทำต่อตัวเองแล้วก็คนอื่นชัดเจนเลย แล้วลักษณะอาญาภริยาแบบที่สามน่ะ มันสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีเลย คนรอบข้างก็เป็นทุกข์ ตรงกับเรื่องวุ่นๆในบ้านเศรษฐีตอนแรกเป๊ก
แล้วพอพระพุทธเจ้าถามนางสุชาดาว่าอยากเป็นภริยาแบบไหน ทายสิว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้เลย
นางเลือกจะเป็นทาสภริยาน่ะ ภริยาเหมือนทาส
ฮะ จริงดิ
ใช่ ตอนแรกก็งงนะ ทำไมเลือกแบบนั้น มันขัดกับนิสัยเดิมสุดๆเลย พวกพระภิกษุสงฆ์ก็แปลกใจเหมือนกัน
นั่นสิ
พระพุทธองค์ก็เลยต้องเล่าเรื่องในอดีตชาติให้ฟัง ว่าทำไม
อ๋อ มีที่มาที่ไป คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในอดีตชาติ พระเจ้าพรหมทัตแห่งพาราณสีมีพระมเหสีองค์หนึ่ง ซึ่งก็คือนางสุชาดาในชาติก่อนนั่นแหละ
โอ้ ชาติก่อนของนางเอง
ใช่ นิสัยดุร้ายปากร้ายกับคนรอบข้างเหมือนกันเลย ส่วนพระโอรสของพระองค์ก็คือพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าในอดีตชาตินั่นเอง
มีวันหนึ่งพระโอรสก็พาพระมารดาไปเที่ยวอุทยาน ทีนี้พวกข้าราชบริพารพากันเอามืออุดหูเลย เพราะทนฟังเสียงร้องแหลมๆของนกต้อยตีหวิดไม่ไหว
เออเจ้านกตัวปัญหานี่เอง
ตัวมันสีสวยนะ แต่เสียงนี่ โอ้โห บาดหูมาก พวกบริพารก็บ่น โอ้ยรำคาญเสียงนกนี่จริง แม้แต่พระมเหสียังบ่นเลย
ขนาดนั้นเลย
แต่พอเดินต่อไปได้ยินเสียงหวานๆของนกดูเห่า ทุกคนกลับยิ้มแย้ม อืม เสียงเพราะจัง ฟังแล้วชื่นใจ
อารมณ์เปลี่ยนเลย
ใช่ พระโอรสเลยได้จังหวะสอนพอดี
อืม พระโอรสก็ตรัสเปรียบเทียบว่า เสด็จแม่เห็นไหม นกดูว่าวเนี่ย สีดำๆไม่สวยหรอกแต่เสียงมันไพเราะ ใครๆก็ชอบฟัง
ต่างกับนกตัวแรกเลย
ต่างกับนกต้อยตีวิทสีสวยแต่เสียงนี่แสบแก้วหูไม่มีใครอยากเข้าใกล้เลยนะ
คำพูดนั้นเหมือนเป็นสะกิดใจพระมเหสีเลยนะ
ใช่เลย
ท่านก็แบบ เออจริงด้วยสินะ เราเป็นถึงมเหสีแท้ๆแต่กลับทำตัวเหมือนนกต้อยติวิทปากไม่ดีทำให้คนเกลียดชัง
ได้สติขึ้นมา
ต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนตัวเอง ว่าแล้วพระนางก็เปลี่ยนไปเลยนะ เป็นคนอ่อนโยนขึ้นมาทันที
อืม การที่พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องนี้มันชี้ให้เห็นอะไรที่ลึกกว่าแค่คำสอนดีๆนะ คือมันบอกว่าประสบการณ์ในอดีตชาติเนี่ยได้ขัดเกลาจิตใจนางสุชาดามาแล้วส่วนหนึ่ง
มันมีพื้นฐานมาแล้ว
ใช่ ทำให้เกิดเอ่อความพร้อมหรือความไวต่อคำสอนในชาตินี้ พอได้ฟังธรรมนิดเดียวก็เลยเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนใจได้เร็วอย่างไม่น่าเชื่อ
น่าทึ่งนะ
คนอื่นจะรู้สึกกับเรายังไง ไม่ใช่หน้าตาหรือตำแหน่งเลยแม้แต่น้อย
อืม บทเรียนหลักๆ จากเรื่องนี้ที่น่าเก็บไปคิดต่อก็คือ หนึ่ง. พลังของคำพูดจริง ๆ นะ เสียงน่าฟังก็สร้างมิตร เสียงแย่ๆ ก็สร้างศัตรู
จริง
สอง. คุณค่าที่แท้จริงมันมาจากการกระทำ ความเคารพเนี่ยได้มาด้วยนิสัยที่ดี ไม่ใช่ยศตำแหน่ง
สำคัญมาก
แล้วก็ สาม. การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าใจเราเปิดรับ เหมือนที่นางสุชาดาแสดงให้เห็นถึงแบบความพร้อมที่จะเปลี่ยนอ่ะ
อืม แล้วถึงแม้ต้นเรื่องจะพูดถึงภรรยานะ แต่หลักการนี้จริง ๆ มันกว้างกว่านั้นมาก
ใช่เลย
เอาไปปรับใช้ได้กับทุกบทบาท ทุกความสัมพันธ์เลย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ลูกน้อง เพื่อน คนในครอบครัว คือมันชวนให้เราหันมามองตัวเองว่า ทุกวันนี้เราส่งเสียงแบบนกต้อยตีหวิด หรือนกดูเห่าให้คนรอบข้างฟังกันแน่
นั่นสินะ น่าคิดมาก สุดท้ายนี้เลยอยากชวนให้คิดตามไปอีกนิดนะ คือนอกจากการแบ่งประเภทพฤติกรรมต่างๆ แล้วเนี่ย การที่เราตระหนักรู้ถึงผลกระทบจริง ๆ ของคำพูด การกระทำของเราเอง เหมือนที่คนในเรื่องรู้สึกกับเสียงนกสองชนิดนั้นน่ะ
อืมอืม
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในชีวิตประจำวันไปได้ยังไงบ้าง